หลังจากนั้นเอา Arduino เนี่ยไปต่อเข้ากับ ตัวของเดี๋ยวก่อน Arduino เนาะ Arduino แล้วก็มันมีการส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันตรงนั้นได้นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้นะครับผมจัดให้ได้ครับ พร้อมกับไอตัว เพราะซอฟต์แวร์มันมีอยู่แล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ก็ไม่ได้ตรงนั้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลหรือว่าเป็น ไอเดีย ให้สำหรับทางนี้ครับ เรียนรู้ อันนั้นน่าสนุกกว่าครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราสอนอบรมไปแล้วคุณครูเขา คล่องแล้วอย่างเงี้ยครับต้นทุนในการที่จะไปสานต่อนี่มันเยอะไหมครับ
มัน ผมดูเขาลงทุนไม่เท่าไหร่อ่ะ หมายถึงว่าอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าปัญหากศนคือจะติดเรื่องงบประมาณเนี่ยครับ
ไม่ ผมดูแล้วอาจารย์ก็ซื้อ Arduino ก็อยู่ประมาณ200-300 บาท แล้ว แอปก็หน่อยเดียวไม่เห็นมีอะไร วงจรก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ ผมว่า
มันเกี่ยวกับการเขียนโค้ด
ไม่เท่าไหร่อ่ะครับ ผมว่าอันนี้ถูกอย่างเช่น เขาก็จะสอนพื้นฐานเนาะ อ่ะมีหลอดไฟเนาะต่อแบบเนี้ยจะปิดเปิดหลอดไฟผ่านแอปพลิเคชัน ทำยังไงต่อวงจรแบบนี้ใช้โซลาร์เซลล์ทำได้ไหม มันก็สามารถทำได้ มันขึ้นอยู่แต่ว่าถ้าเกิดตัววงจรมันเองอะ Arduino ตัวก็200-300 บาท แล้วก็แอปพลิเคชันสายไฟเล็กๆน้อยๆไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ
อืม
นะครับผมว่าตรงนี้น่าเล่นมากกว่า แล้วเดี๋ยวนี้ เด็กมัธยมอะไปเล่นตรงนี้กันหมดเลย ทำไมเปล่าผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าราคาของอุปกรณ์มันถูก
จริงๆเขียน
ราคาอุปกรณ์มันถูกนะครับตรงนั้น
ครับอันนี้
ดังนั้นเนี่ย
อ่า
ผมว่า
เลย
มีอีกอันนึงนะครับ
เรื่อง
แบบนี้ไหม
แสดงให้ผมทดสอบดู ครับ
เดี๋ยว ผมจัดให้บรรยายอ่ะออนไลน์กับทางนี้ ไหมครับ
คือถ้าจัดแล้วคือยังไงครับแบบ ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าอาจารย์ตั้ง
ไม่อะ ออนไลน์
อาจารย์จะจัดให้ฟรีเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โอ้
ไม่คือต้องคือตอนนี้ จริงๆแล้วเราอยากจะเน้นไปเรื่องของการประชาสัมพันธ์หลักสูตรใหม่ของเราซะมากกว่า
อ๋อ
ขอแค่มีคนทำ
เราอาจจะขอจริงๆแล้วว่าก็ อาจารย์เขาเตรียมในเรื่องการสอนมาเรียบร้อยเราอยากจะถ่ายวิดีโอ แล้วก็เอาตรงนี้ประชาสัมพันธ์หลักสูตรใหม่เช่นกันนะครับ
สมมติว่าอาจารย์สัก
ตอนนี้เรากำลังหา
อาจารย์ แต่ว่า
กลุ่ม
สมมติเป็นชั่วโมงเนี่ย
คนที่จะเข้าฝึกอบรมเหมือนกัน แต่ว่า
นี่ครับ
จริงๆเราอยากจะได้เป็น
ถ้าสมมติอาจารย์สอนฟรี
เด็กมัธยม
แล้วก็
ที่กำลังจะเข้าศึกษาปี 65
ค่าสอนอบรม อะไรครับหรือว่ารับเป็นชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดตรงนี้
รับเป็นชั่วโมง
ทางคุณครูอยากสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจัดลงให้เป็นแบบออนไลน์ เพราะว่า
ได้ได้
ก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรกันตรงนั้นนะครับ อาจจะให้เป็นไอเดีย
ไม่คือจาก
ทำได้ครับ
เรา
ว่า เอ้ย
ได้ได้แต่เขาแล้วแต่เขาไง
มันทำประมาณนี้ นะครับเพราะว่าอาจารย์เขาไม่ต้องมาเขาก็สามารถที่จะออนไลน์แล้วก็ตรงนั้นได้ครับผม
แต่คือไม่ใช่เราสอนเดียว คือถ้าเราสมมติเราก็ราคาชั่วโมงก็ได้ เรา
แล้วอาจารย์ขอโทษนะครับขอถามต่ออาจารย์ ถ้าสมมติว่าอาจารย์จัดอบรมเนี่ยครับคือจะเป็นระบบออนไลน์อาจารย์จะจัดเวลาช่วงเวลาประมาณไหนครับถ้าในอาจารย์จะ
คือตอนนี้ผมต้องถามทางนี้ว่างเมื่อไหร่ อาจจะให้มาสักสองทางเลือกสองเวลา สองวันอะไรอะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปคุยให้
คือ อบรมก็มันทั้งวันเลยเหรอครับ
แล้วแต่
ก็ไม่จำเป็น
ไม่
มันขึ้นอยู่กับเราอะ ต้องถามบอกว่า เวลาว่างของเราขนาดไหน เราอยากจะได้ช่วงไหนอะครับบอกในช่วงของที่ว่า ความสะดวกของพวกเรา จะว่างช่วงไหน วันและเวลาไหนขอสองทางเลือกสองช้อย มาหลังจากนั้นนะเดี๋ยวผมไปประสานให้ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเขาก็ต้องจัดให้เข้ากับระยะเวลาของเรา นะครับตรงนั้น ไอ้ส่วนตรงนี้ถ้าจะให้เครดิตกับอาจารย์นิดนึงก็อาจจะทำหนังสือไปเชิญอาจารย์มาเขาก็จะได้ภาระงานตรงนี้เกิดขึ้น นะครับผมว่าขั้นต่ำก็น่าจะให้เป็นภาระงานนะครับ เขาสามารถไปเคลมภาระงานได้ ส่วนในเรื่องของจริงๆแล้วว่า เราก็เน้นไปเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีการเอาตรงนี้ถ่ายรูปอะไรต่างๆเพื่อไปประชาสัมพันธ์ ใน การฝึกอบรมแต่ถ้าเกิดทางนี้สนใจเราก็จะได้จัดให้เลย ไม่เสียตังค์จริงๆแต่ว่าเราคิดว่าเราจะตอนแรก target ก็จะเป็นนักเรียนเนาะแต่ตอนนี้ได้ครูก็โอเค เพราะว่าคุณครูอาจจะอยากรู้มากกว่าแล้วก็ถ้าเกิดไปสื่อสารให้กศนเนี่ย มันจะได้เร็วขึ้นกว่าที่เราไปสอนเด็กที่แบบบางทีจับปูใส่กระด้งเนาะเราไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่าเนาะ แล้วเขาจะไปใช้ได้เขาไม่มีพื้น background มาก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมเคยเห็นอาจารย์ท่านเขา นำเสนอแล้วน่าสนใจน่าสนใจครับ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นอย่างผมด้วยผมก็เลยน่าสนใจเนาะ แล้วก็มี Arduino 1ชุด แล้วเขาก็มาต่อวงจรให้เราเห็น นะครับแล้วก็สามารถดำเนินการได้ครับผม โอเคครับใครมีคำถามอะไรไหมครับ แต่ผมว่าอันนี้น่าสนใจครับจริงๆนะครับ แอปพลิเคชัน คุณครูมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
แล้วจากที่อาจารย์มาตัดสินโครงงานการไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้าครับ อาจารย์ เห็นว่าเด็กกศนที่เนี่ยสามารถที่จะ มีแววที่จะแบบไปทางนี้ได้ไหมครับ ทางไอทีทางอะไรอย่างเงี้ยครับ จากการที่อาจารย์ตัดสินมาทั้งปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้
อืม ผมคิดว่า ขึ้นอยู่ความสนใจครับ ผม ไม่สามารถบอก ผมว่าเขาทำได้นะถ้าเกิดเขาชอบ เพราะว่าตรงนี้มัน องค์ความรู้จริงๆพวกนี้มันก็อยู่ใน YouTube ทั้งหมดแล้ว
ครับ
YouTube อะไรต่างๆเขามีคนนั่นแบบแต่เพียงแค่ว่า มันเยอะจนเขาบางทีผมก็ไม่รู้ว่าความสนใจเขาอยู่ไหมถ้าเกิดสนใจมีคนชี้แนะก็จะไปไวขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดเขาสนใจผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขา มาจากกศนอะไรหรือเปล่านะ
ครับ
ขอให้สนใจไม่มีพื้นแต่สนใจก็จะสามารถเรียนรู้ได้ครับ
ครับ
ตรงนั้น
ขอบคุณมากครับ
ครับ คุณครูมีอะไรถามไหมครับข้างหลังครับคุณครูครับ ถามได้นะครับ หิวข้าวแล้วเหรอครับครับผมโอเคครับก็ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของ บรรยายในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับแล้วหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับ คุณครูกศนต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยประมาณไหนหรือว่าในเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือว่าระบบโซลาร์เซลล์ระบบใหญ่หรือเล็กนะครับ ก็สามารถส่งคำถามหรือว่า มาสอบถามทางเราได้นะครับถ้าเกิดเราไม่รู้เดี๋ยวเราไปสอบถาม คนที่เชี่ยวชาญทางด้านของระบบใหญ่ให้ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อาจารย์นั่งอยู่ครับ ครับก็พอดีว่าได้คุยกับท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการบอกว่าพยายามแบบให้อาจารย์เสนอในเรื่องของการทำโครงงานแล้วก็ จากที่อาจารย์ได้ เชิญมาตัดสินที่เนี่ย2 ปีครับท่านผู้อำนวยการก็เลยบอกว่าลองถามอาจารย์หน่อยว่าเด็กที่เนี่ยจะไปในทิศทางไหนเพื่อว่าจะได้เป็นความรู้องค์ความรู้กับพวกเราว่าเราจะได้ไปแนะนำให้กับทางคณะคุณครูแล้วก็ทางน้องๆนักศึกษา เพราะว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้ครับในส่วนวิชาการเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยเพราะว่าเวลาไปเนี่ยเอาจริงๆเลยคือเราไม่ได้แบบรู้ลึกถึงขนาดนี้ว่า เอ้โซลาร์เซลล์เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีว่าเราก็เห็นปัญหาว่าอย่างทุกครั้งที่เราไปเจอเนี่ยในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะเจอว่า ทางคณะคุณครูที่ ดิวน้องๆนักศึกษามาแข่งโครงงานแต่ละปีเนี่ยเขาก็ยังไม่มีความรู้นะครับทักษะด้านนี้มากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบงูงูปลาปลาไป แล้วก็ใช้ทักษะส่วนตัวมาช่วยนะครับในวันนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์จากอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นในภาคทฤษฎีแต่ ผมก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทางเราที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปสานต่อให้กับทางคณะคุณครูนะครับกศน.แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจากที่ไม่รู้ก็ได้รู้นะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆ ส่วนตัวผมก็ชอบในเรื่องของโซลาร์เซลล์นิดๆนะครับ แต่ถามว่าอยากซื้อมาทำอะไรที่บ้านไหมอยาก แต่ก็คือด้วยงบประมาณ นะครับ ที่เราอาจจะไม่มีความรู้กลัวซื้อไปแล้วแพงเกินอะไรเงี้ย แต่บางครั้งวันนี้พอเราได้เห็นแล้วว่าลงทุนไปหน่อยแต่มันได้ความคุ้มค่ามา มันก็ถือว่าโอเค นะครับผม ครับก็ ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมชาย เจียจิตต์สวัสดิ์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ คลิปวิดีโอที่เราจะลิงก์นะครับ ดึงไปลงใน Google Classroom เนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งให้กับทางคณะคุณครูนะครับ แล้วก็สำคัญเลยก็คือว่าในเรื่องของการให้ความรู้ผมเชื่อว่าวันนี้คุณครูบางท่านที่นั่งดูเนี่ยก็อาจจะได้ความรู้ในเรื่องที่ไม่รู้มาก่อนนะครับ ผมถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมครับสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะมีการเก็บรูปนะครับ ถ่ายรูปนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายในวันนี้แต่ จริงๆแล้วผมขออนุญาตแจ้งคณะบุคลากรนะครับว่าที่เราให้ดูเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราจะส่งชุดนี้ไปให้กับทางคณะคุณครู4จังหวัดนะครับ ก็ในวันที่ 20 เนี่ยครับ เราจะทำการเริ่มเรียนนะครับแบบ Google Classroom ให้กับ ครูทั้ง 4 จังหวัด อันนี้เรียนให้อาจารย์ได้ทราบว่าเราจะเอาคลิปตรงนี้ครับไปตัดแล้วก็ทำเป็นช่วงระยะเวลา แล้วก็ให้ทางคุณครูที่เขาอยู่ปลายทางเข้ามาอบรมกับเรา นะครับ แล้วก็ความรู้ตรงนี้ส่วนตัวผมเขียนโครงการเนาะผมอยากจะให้จริงๆแล้วอยาก ตรงนี้จะต้องจัดก่อนหน้านี้แล้ว จัดก่อนแข่งโครงงานด้วยซ้ำเพราะว่าอยากให้เขาได้รู้ได้เห็น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ advance มากมายอย่างที่เขาต้องการ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นพื้นฐานที่ดี นะครับ ส่วนตัวบางท่านอาจจะมองว่าอุ๊ยตอบแค่นี้ตอบไปแล้ว แต่ผมคิดว่าหลายคนก็ยังตอบไม่เป็นนะฮะที่นั่งตรงนี้ <laughs> นะครับ เพราะมันอาจจะใช้เพราะว่าคนเรามันไปยึดติดคำว่าพื้นฐาน แต่พื้นฐานถ้ามามองตัวเราเราก็ยังตอบไม่เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับทางคณะคุณครูแล้วก็บุคลากรในวันนี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วขอถ่ายรูปนะครับ ผมเอางี้ดีกว่า ผมจะขอตัวแทนทางศูนย์วิทยาศาสตร์หนึ่งท่านครับ กล่าว ขอบคุณอาจารย์หนึ่งท่านครับขอเชิญคุณครูท่านไหนครับ
ค่ะใน สวัสดีอาจารย์นะคะแล้วก็ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ศูนย์เรานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์แล้วก็ทีมงานเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้ความกรุณาแล้วก็เมตตาทางศูนย์เรามาตลอดเลยไม่ว่าทางเรานะคะจะขอความร่วมมืออะไรกับทางอาจารย์อาจารย์ก็ตอบรับมาเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะคะก็เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทีมงานของพวกเราพวกเราก็จะเอาไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ